สวัสดีค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ทำไมบางครั้งก่อนที่เราจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆในชีวิต เราถึงต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการสอบตก ความรักที่ไม่สมหวัง หรือการล้มละลาย เราต่างก็เคยผ่านคืนวันที่มืดมนเหล่านั้นมาแล้วทั้งสิ้น ในทางพุทธศาสนา ช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ อาจเป็นเพราะเรากำลังเผชิญกับวิบากกรรมที่เราเคยสร้างไว้ในอดีต ช่วงเวลาที่เราต้องเจอกับความยากลำบาก ก็เปรียบเสมือนค้อนที่กำลังสกัดเกลาให้เราเป็นเพชร หากเรามีความแข็งแกร่งมากพอ เราก็จะถูกขัดเกลาให้กลายเป็นเพชรที่เปล่งประกาย แต่ถ้าเราท้อแท้ เราก็อาจจะแตกสลายไป เช่นเดียวกับหนอนผีเสื้อ ก็จะกลายเป็นผีเสื้อที่โบยบินได้อย่างสวยงาม มันต้องใช้ความพยายามอย่างหนักในการดิ้นรนออกมาจากดักแด้ ความยากลำบากก็เช่นเดียวกัน มันคือช่วงเวลาที่เราได้ฝึกฝนความอดทน ได้เรียนรู้ที่จะลุกขึ้นยืน และได้พบกับความแข็งแกร่งภายในตัวเราเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า ทุกข์เป็นสิ่งธรรมดาในชีวิต หลักธรรมอริยสัจสี่สอนให้เราเห็นว่า ความทุกข์มีอยู่จริง แต่ก็มีเหตุแห่งทุกข์ และความดับทุกข์ เมื่อเราเข้าใจหลักธรรมนี้ เราจะมองเห็นความทุกข์เป็นโอกาส ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ และหาทางแก้ปัญหา จงยอมรับ และเผชิญหน้ากับความทุกข์อย่างมีสติ แล้วจะพบว่าทุกอย่างมีทางออกเสมอ ทุกข์ซึ่งเป็นความจริงของชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญ แต่ที่สำคัญคือพระองค์ไม่ได้ทรงสอนให้เรายอมจำนนต่อทุกข์ หนทางที่เราจะผ่านพ้นวิบากกรรมไปได้ คือการทำให้ตาชั่งชีวิตกลับมาสมดุล โดยการสร้างบุญสร้างกุศลให้มากกว่าบาป การสร้างบุญไม่ได้จำกัดอยู่ในแค่ในวัดเท่านั้นนะคะ แต่หมายถึงการทำความดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีล และที่สำคัญที่สุดคือการภาวนา เมื่อเราฝึกภาวนา หรือเจริญสติ เราจะมองเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ไม่ทุกข์ตาม ไม่ยึดติด การภาวนาจะช่วยให้เรามีสติ มีปัญญา และสร้างบุญใหญ่ที่สุดในชีวิต เพื่อทำให้ตาชั่งชีวิตของเรากลับมาสมดุล และเอียงไปทางกุศลธรรม จงอย่าท้อแท้กับความยากลำบากในวันนี้ เพราะมันคือปุ๋ยชั้นดี ที่จะหล่อเลี้ยงให้เราเติบโตเป็นคนใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น เมื่อเราสามารถผ่านบททดสอบนี้ไปได้ โชคชะตาของเราจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง และลงมือสร้างบุญสร้างกุศลตั้งแต่เดี๋ยวนี้ กรรมดีมีจริง จงหมั่นสร้างบุญทุกวันนะคะ